อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คาบนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูลีนาโต๊ะเส็นในรายวิชาอัลกุรอานและอัตตัฟซีรของชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นปีที่1นะคะ คาบนี้นะคะอินชาอัลลอฮ์จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเรียนกันในรูปแบบของวิดีโอนะคะอินชาอัลลอฮ์เทอมหน้านะคะคุณครูหวังว่าพวกเราจะได้กลับมาเรียนกันในรูปของ onsite หรือว่าเรียนกันในห้องเรียนตามปกตินะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะ ร็อบบิชรอลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุนอุกดะตัมมิลลิซานี ยัฟกะฮูกอลี สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของพยัญชนะเสียงคล้ายนะคะพยัญชนะที่ว่านี้ก็คือพยัญชนะภาษาอาหรับนะคะ พยัญชนะภาษาอาหรับมีกี่ตัวคะนักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะก็คือมีทั้งหมด28ตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพยัญชนะไหนจะมีเสียงที่คล้ายกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ พยัญชนะแรกนะคะก็คือตัวอาลิฟนั่นเองนะคะ พยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวอาลิฟนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็คือตัวอะไรคะนักเรียน ตัวไอนะคะ พยัญชนะ2ตัวนี้นะคะจะมีเสียงที่คล้ายกันนะคะ ตัวต่อมานะคะตัวอะไรคะนักเรียน ค่ะเก่งมากค่ะก็คือตัวตานั่นเองนะคะ พยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวตานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะก็คือตัวโตนั่นเองนะคะ สองตัวนี้นะคะมีเสียงที่คล้ายกันนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัว ซานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะที่มีเสียงคล้ายกับตัวซานะคะ นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะว่ามีพยัญชนะตัวไหนบ้างเอ่ยที่มีเสียงคล้ายตัวซาคะ ไม่ทราบกันใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวที่มีเสียงคล้ายกับตัวซาก็คือตัว ซีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว ซอดนะคะ สามตัวนี้นะคะจะมีเสียงที่คล้ายกันนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวจีมนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าพยัญชนะใดที่มีเสียงคล้ายกับตัวจีมนะคะ พยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวจีมก็คือตัวยานั่นเองนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัว ดานนั่นเองนะคะ สำหรับพยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวดานก็คือตัวดอดนะคะ พยัญชนะต่อมานะคะที่มีเสียงคล้ายกันนะคะก็คือพยัญชนะ ซานนะคะ ส่วนพยัญชนะที่มีเสียงคล้ายตัวซานเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีพยัญชนะอะไรบ้าง นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออกนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ พยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวซานก็คือตัวไซนั่นเองนะคะ อีกตัวนะคะก็คือตัว ซอนั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัว นูนนะคะ พยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับพยัญชนะนูนก็คือตัวลามนะคะแล้วก็ตัว รอนั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะพยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกันนะคะก็คือตัวกอฟนะคะ ส่วนพยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวกอฟก็คือตัว กาฟนะคะ ตัวต่อมานะคะตัวอะไรคะนักเรียน ตัวฮะนะคะ สำหรับพยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกับตัวฮะนะคะก็คือตัว ฮานะคะ เสียงมันจะมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะพยัญชนะที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะก็คือพยัญชนะที่มีเสียงคล้ายกันนะคะดังนั้นเมื่อนักเรียนจะออกเสียงนะคะนักเรียนจะต้องออกเสียงให้มีความต่างกันนะคะถึงมันจะคล้ายกันนะคะแต่มันก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เมื่อนักเรียนฟังนะคะนักเรียนก็พยายามฟังดีๆนะคะ เพราะว่าพยัญชนะเหล่านี้นะคะจะมีเสียงที่คล้ายกันนะคะดังนั้นเมื่อมีใครอ่านให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะว่าเสียงแบบนี้นะคะเป็นพยัญชนะนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์